บริษัท DJ Advertising and Product จำกัด ผู้ผลิตสื่อสารมวลชนเครือวานอน ขอแสดงความยินดีและร่วมต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี และนายกเหล่ากาชาดคนใหม่ เมื่อเวลา 11 นาฬิกา 9 นาทีของวันที่ 1 ตุลาคม 2565 จังหวัดลพบุรีขอร่วมแสดงความยินดีและร่วมต้อนรับ นายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีคนใหม่ พร้อมด้วยนางสุวจี ศิริปัญโญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีคนใหม่ ในโอกาสเดินทางมารับตำแหน่งที่จังหวัดลพบุรี โดยได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลพบุรี ที่บริเวณราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเจ้าพ่อพระกาฬ หลังจากนั้นเดินทางมายังศาลากลางจังหวัดลพบุรี สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เพื่อความเป็นสิริมงคล ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี คนที่ 51 โดยมีนายสุภกิณ แวงชิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ หัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี มารอให้การต้อนรับและแสดงความยินดีครับ